นี่หนู หนูเป็นพนักงานที่โครงการนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลุง เอ๊ะ นี่คุณลุงมีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าคะ
มีจ้ะ คือลุงเนี่ยจะมาดูบ้านแล้วก็มาหา
อุ้ย โอ๊ย คุณลุง คุณลุงเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
นี่พิมพ์ ถ้าปล่อยให้คนจรจัดแต่งตัวสกปรกแบบนี้เข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันฮะ
เออคือคุณอ้อยคะ คุณลุงเขาอะก็แค่ที่จะมาดูบ้า
แกรีบออกไปเลยนะ ก่อนที่เจ้านายของฉันจะมาถึง
นี่คุณอ้อยไม่ทำเกินไปหน่อยเหรอคะ คุณลุงเขาก็แค่อยากจะมาดูบ้านเองนะคะ
นี่ ถ้ากล้าว่าฉันงั้นเหรอ สงสัย เธอคงอยากตกงานมากนักสิท่า แล้วดูจากสภาพลุงเนี่ยนะ จะมาดูบ้านมาดูทำไมอ่ะดูแค่หลังคาบ้านอ่ะมันยังเยอะไปเลย
คุณลุงคะ หนูขอโทษแทนหัวหน้าหนูด้วยนะคะ
หนูจะมาขอโทษลุงทำไมล่ะ หัวหน้าของหนูเป็นคนทำไม่ใช่หนูสักหน่อยนึง
แต่ว่าหนูก็เป็นพนักงานของที่นี่เหมือนกันน่ะ หนูเห็นคุณลุงโดนหัวหน้าเขาสาดน้ำใส่แบบไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกผิดแทนนะคะ
นี่เธอเธอกล้าทำแบบนี้กับฉันงั้นเหรอฉันเป็นถึงผู้จัดการที่นี่ส่วนเธอมันก็แค่พนักงานกระจอกกระจอกคนหนึ่งคอยดูนะฉันจะฟ้องคุณห้าให้ไล่เธอออก
ลุงต้องขอบใจหนูมากๆเลยนะที่เป็นห่วงลุงอะ แล้วก็ไม่รังเกียจที่ลุงแต่งตัวมอมแมมแบบเนี้ย
แล้วหนูจะไปรังเกียจคุณลุงทำไมล่ะคะ ดูไปดูมาลุงก็ไม่ได้เหมือนโจรหรือว่าผู้ร้ายซะหน่อย อีกอย่างหนึ่งพ่อหนูสอนว่าคนเราเนี่ยอย่าดูกันที่ภายนอก อย่าวัดกันที่การแต่งตัวค่ะ เราต้องดูกันที่จิตใจต่างหาก
พ่อหนูนี่สอนหนูมาดีจริงๆเลยลุงนี่ภูมิใจในตัวหนูแทนพ่อของหนูแล้วก็ลูกชายของลุงจริงๆเลย
คุณลุงว่าไงนะคะ ภูมิใจแทนตัวลูกชายของคุณลุงเหรอ เอ๊ะ แต่ปู่ของหนูเสียไปแล้วนะคะ
นี่พิมพ์ พ่อฉันอะเขาหมายถึงว่าเขาภูมิใจที่ฉันมีพนักงานนิสัยดีๆแบบเธอไง
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณห้า
สวัสดี ฉันขอบใจเธอมากเลยนะที่ไม่รังเกียจพ่อฉันอะ
ค่ะ
นี่อย่าบอกนะคะ ว่าลุงคนนี้ คือพ่อของคุณห้า
ใช่ นี่พ่อฉันเอง
เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลยเหรอคุณผู้จัดการ
เป็นไปได้ยังไงกันนะคะพ่อของคุณห้าที่เป็นเจ้าของโครงการบ้านใหญ่โตขนาดนี้ทำไมแต่งตัวสกปรกมอมแมมแบบนี้อ่ะ
ที่ฉันเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่า เฮ้ย มาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย เป็นอะไรวะ อะไรเสียวะเนี่ย ไป
ฮัลโหลครับพ่อพ่อถึงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้พ่ออยู่หน้าโครงการหมู่บ้านของลูกอะ่ะ และนี่ลูกอยู่ไหน
อ๋อผมติดธุระนิดหน่อยครับยังไม่ถึงโครงการเลย เดี๋ยวพ่อนั่งพักผ่อนรอผมก่อนนะ
ได้ลูกไม่ต้องรีบหรอก แต่ว่าลูกช่วยใครมาดูรถให้พ่อทีสิ รถพ่อเสียซ่อมยังไงก็สตาร์ทไม่ติดอ่ะพ่อจอดอยู่แถวหน้าโครงการหมู่บ้านนี้นะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวพ่อจอดรถทิ้งไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวผมหาคนไปรับนะ
ไม่ต้องใกล้ๆตรงนี้เองเดี๋ยวพ่อเดินเองก็ได้จะเอารถมารับให้มันเปลืองน้ำมันทำไมล่ะ
เนี่ยแบบนี้ตลอดเลยนะพ่อจะประหยัดไปถึงไหนเนี่ย
แค่นี้แหละเดี๋ยวพ่อกำลังเดินเข้าไปแล้ว
ครับพ่อ
คือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่าที่ฉันทำไปก็เพราะว่าฉันทำตามหน้าที่อะค่ะคุณห้า ฉันไม่อยากให้ลูกค้าที่เข้ามามองไม่ดี ฉันก็เลยต้องทำไปแบบนั้นนะคะ
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆนะ ที่ให้เธอมาดูแลโครงการนี้น่าเสียดาย เธอเป็นคนเก่งแต่เธอมีทัศนคติที่แย่มาก ชอบดูถูกคนอื่นสิ่งที่เธอทำไปอ่ะฉันรับไม่ได้จริงๆตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะ เธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก เพราะว่าฉันอ่ะ จะให้พิมพ์ เขามาดูแลโครงการนี้แทนเธอเองเธอรีบไปรับเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะแล้วออกไปจากตรงนี้ซะ พิมพ์ต่อไปผมขอฝากโครงการนี้ให้กับเธอได้นะ
ได้เลยค่ะคุณห้า พิมพ์ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณห้าแล้วก็คุณพ่อของคุณห้าด้วยนะคะที่ให้โอกาสพิมพ์พิมพ์สัญญาเลยค่ะว่าพิมพ์จะทำให้ดีที่สุด
ผมเชื่อว่าคุณต้องทำได้ดีกว่าผู้จัดการคนเก่าแน่ ไปครับพ่อ เดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปดูบ้านในโครงการของผมต่อ
อืมไป
คุณห้า คุณห้า เป็นเพราะแกเลยนะ
ทำตัวเองแล้วยังจะมาโทษคนอื่นอีกนะคะอืมแต่ก็ขอขอบคุณนะคะที่คุณอ้อยอุตส่าห์สละตำแหน่งนี้ให้กับพิมพ์อ่ะ <laughs> พิมพ์สัญญาว่าจะทำให้ดีเลยค่ะ อ๋อ แล้วส่วนคุณอ้อยเนี่ยก็ขอให้ได้งานเร็วๆนะคะ
ไอ้บ้า ฉันไปสละตำแหน่งให้แกตอนไหน อีบ้า